ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ก็วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย ก็หลังจากเล่นเกมมานานแล้วก็ มา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันบ้าง แล้วก็ อยู่กับเพื่อน อีกสองคนนะครับนี่ไอ้ซันซันเข้ากล้อง ไอ้เหี้ยไม่ไม่เล่นด้วยเลย ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมากินอาหารอินเดียที่ผมกับเพื่อน ชอบมากินมากเลยครับ ก็ตอนนี้เราถึงร้านแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปร้านให้ดู อันนี้ก็เป็นชา มาซาลาทีที่แบบหอมมาก มันเป็นนมกับ เครื่องเทศผสมกัน แล้วก็เวลาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟแบบ อุ่นๆ ดูดิ ไอขึ้นอยู่เลย
ร้อนเลยแหละ
ใช่ร้อนเลย โอ้ จานแรกมาแล้ว จานสองจานสามตามมา
อันนี้ไหม
อันนี้ก็เป็น chicken masala ครับ น่ากินมากเลย แล้วผมมาทีไรผมต้องสั่งนี่ตลอดเลย
สั่งสั่งแป้งไปเท่าไหร่
นี่พริกที่นี่ โคตรดีเลย ลองลองตักแล้วใส่แกง ก็เราจะมากินแบบ อินเดียแท้ๆเลยนะครับ ฮะ ฉีกโรตีอย่างนี้ กินด้วยมือเลย มือล้างแล้ว ลงไป ฮะ ก็ก่อนมาล้างแล้ว อย่าขัดสิ
เอาช้อนหน่อยจะตักอ่ะ เก้าพัน เฮ้ยถึงวะยังไม่ได้
ก็ พวกเรากินกันจะหมดแล้วแหละ ฝั่งผมก็กิน เอ่อ chicken masala หมดแล้วครับ เพื่อนผมก็กิน
ใกล้ละ
มาซาล่าเหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่เห็น ฟึบ อันนี้อะไรนะ ปานีเป็น
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
ชีส ก็แล้วพวกเราแบบ
ยังไม่อิ่ม
เซียนอยากลอง เอ่อ chicken butter ก็ เลย
butter chicken
เอ่อ butter chicken
โคตรสุด
ก็เลยหารกันสั่งแล้วก็เพิ่มโอเคครับ และนี่ก็คือ chicken butter หรือ butter chicken วะ
คล้ายๆกัน ไม่คล้ายนั่นสินะอะไร เออ
เอ่อ butter chicken ใช่ถูกแล้ว แล้วก็โรตีชุดสุดท้ายของเรานะครับ แล้วก็
รู้ยังชุดสุดท้าย เออ
เดี๋ยวเรา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเรากินกันเลย
ไอ้ก็
ใช่สดมาก แล้วก็เนื้อไก่ ดูดิ อุ้ยหล่นเลย
เห็นเห็นเขาทำแบบว่า
ใหญ่มากเลย
เคยไปให้แล้ว
ใช่คราวที่แล้วคือแบบไปยืนดูในครัวตรงนู้นเลย กินแบบอินเดียครับ มือ นี่มีไก่ด้วย อืม อร่อยมาก มีรสชาติที่มีความคล้ายกับมาซาล่าแต่ว่าอันนี้มันจะแบบนุ่มกว่า แล้วก็รู้สึกว่ากินง่ายกว่ามาซาล่าด้วย ดีครับดี คือลือครับ
เออ
คือ
บึมบึม
เดี๋ยวผมลองใส่พริกด้วยนะครับ ให้ใส่ในจานของผมเอง เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวหกโอเค
ไม่จบ
ไม่จบเช่นนี่ร้องเพลงเซนเซียช่วงนี้ก็คือเราติดการ์ตูนเรื่องหนึ่งมากเลยนะฮะก็
ไม่ได้การ์ตูนติดเพลง
ติดเพลงใช่ติดเพลงร้องทั้งวันเลย
ร้องเพลง
โตหรือยัง ใช่ร้องเพลง นี่อีกสักชิ้น เดี๋ยวไปกินต่อแล้วบ๊ายบาย โอเค ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเช็คบิลเลย Excuse me, uh bill please. อาหารของเราวันนี้ก็ราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท กินกัน สาม คนก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วย โอเค here you go. Very good, very good. ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยวิวจากด้านนอกร้านอาหารนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ